มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ร่วมส่งมอบความสุขเนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับมอบรถจักรยานให้ผู้นำชุมชน ได้นำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ ในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมอบรถจักรยานกว่า หนึ่งร้อย คันแก่ผู้นำชุมชน และผู้บริหารหน่วยงานกว่า สิบ แห่ง เช่น กองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด สน.ธรรมศาลา สน.ศาลาแดง สน.หลักสอง สน.ตลิ่งชัน ชุมชนปุรณาวาส ชุมชนสิริเกษมรวมใจ ห้าสิบ ชุมชนหลังสถานีรถไฟศาลาธรรมศพ พร้อมจัดกิจกรรมมอบของขวัญวันเด็ก บรรยากาศของงานเป็นไปอย่างคึกคัก สร้างความสุขและรอยยิ้มกันทั่วหน้า ทั้งนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ค่ะวันนี้เราได้มารับของจักรยานนะคะให้เด็กๆในวันเด็กวันที่ สิบสาม มีความภูมิใจและดีใจที่ได้มารับนี่เพื่อไปให้เด็กมีความสุขในวันเด็กของเขานะคะจาก มหาลัยเทพธนบุรีนะคะแล้วเราเราก็มีความรู้สึกว่า ท่านอธิการมีความเมตตาทุกชุมชนทุกที่ ที่มาขอความช่วยเหลือแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญวันเด็กแห่งชาติที่ท่านกรุณาช่วยเรามาตลอดค่ะ ค่ะแล้วเรามีหลายหลากชุมชนที่ท่านช่วยทั้งหมดนะคะในเขตทวีไม่ใช่ชุมชนวัดปุที่เดียวหลายชุมชนทั้งหมด มันมีสิบหกชุมชนนะคะท่านก็ให้บริจาคให้หมดให้เสมอภาคกันนะคะ ท่านนี้คือท่านทิติวัฒน์ที่เป็นกรรมการ ของมหาวิทยาลัยคนหนึ่งเหมือนกันจะให้เขาพูดถึงความรู้สึกที่เขาได้รับไปค่ะ
ครับ ครับก็ จริงๆแล้วดีใจแทนเด็กๆด้วยนะครับที่ เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านอธิการบดีของมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้มอบจักรยานให้ซึ่ง จักรยานเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเด็กๆเลยที่เขาอยากได้แล้วก็มีความสุขนะครับที่เขาได้ไปก็ ในนามของชุมชนก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับท่านอธิการบดีมหาลัยกรุงเทพธนบุรีไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับผม